วิธีแยกแพทเทิร์นเสื้อชีฟองแขนระบายวงกลมสี่ชั้น อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ กดสมัครสมาชิกเพื่อรับชมคลิปพิเศษแบบเจาะลึกกัน เรียนวิธีเย็บริมเล็กที่ปลายแขนได้ที่ อี พี ที่สามสิบสี่ เรียนวิธีไล่ผ้าชีฟองบนหุ่นแบบไม่ต้องมีเกล็ดได้ที่ อี พี ที่สามสิบหก เตรียมแพทเทิร์นแม่แบบเสื้อเข้ารูป กำหนดความยาวตามต้องการได้เลย ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกก่อนนะคะ ยังไม่ต้องตัดบนเส้นที่เรากำหนดความยาวนะ ลากเส้นตั้งฉากลงมานะคะ ของ cutting ของชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง วัดจากใต้รักแร้ขึ้นไปประมาณหกเซนนะคะ หรือบริเวณของตำแหน่งบ่า ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง เพิ่ม cutting นะคะ วาดลงมาจากส่วนบ่าที่เรากำหนดไว้ด้านบนลงมาที่เอวนะคะ ให้เส้นเอียงเป็นเหมือน V shape นะคะ ส่วนจากเอวลงด้านล่างให้ลากเส้นตั้งฉากลงมาค่ะ ทำทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ตัดแยกชิ้นกลางหน้านะคะออกมาเลย เกล็ดในส่วนที่เราไม่ได้ใช้เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ ชิ้นหลังเราก็ตัดแยกนะคะ คัตติ้งส่วนที่เป็นกลางหลังออกมา แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกเลย ตัดแยกคัตติ้งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ได้เลย มาเช็คความยาวนะคะของคัตติ้งจากยอดอกลงมาที่เอวนะคะ ดูว่าชิ้นกลางหน้าและชิ้นที่เป็นด้านข้างนะคะ มันยาวเท่ากันไหม ส่วนมากนะคะ กลางหน้ามันจะสั้นกว่าเนาะ เราก็เติมเข้าไปนะคะ เติมตรงตำแหน่งของเอวนะคะ เติมตลอดแนวนะคะ ทั้งชิ้นเลยนะ เติมเข้าไปเหมือนในคลิปได้เลยนะคะ หลังจากเติมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คชายเสื้อกันนะคะ จะเห็นว่าคัตติ้งด้านล่างเนาะมันแยกออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มกระดาษเข้าไปนะคะ เราจะแทรกเพิ่มกระดาษเข้าไปนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเลยนะคะ เติมเสร็จแล้วนะคะ ก็แต่งเส้นชายเสื้อนะคะ ให้สวยงามค่ะ ตรงไหนเป็นมุมเราก็แต่งให้โค้งสวยนะคะ อันนี้ตอนวาดนะคะ ลืมกดถ่ายกล้องนะคะ ก็คือเอาคอหน้าลงนะคะ สองเซนแล้วก็เอาข้างคอนะคะ ขยายออกมาสี่เซน แล้ววาดโค้งเส้นคอนะคะ กลางหลังนะคะ ไม่เอาลงนะ วาดโค้งได้เลยนะคะ ก็รูปทรงของคอเนี่ยวาดได้ตามต้องการนะคะ อันนี้มันก็จะไม่ถึงคอกลมเนาะ มันจะป้านๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะใช้สายวัดนะคะ วัดจากเอวหลังนะคะ อ้อมขึ้นมานะ ตามคลิปนะคะ ลงไปที่เอวหน้านะคะ ตัวอย่างนะคะวัดได้เจ็ดสิบหกค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็แยกชิ้นออกมาเลยนะคะ ก็ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของแพทเทิร์นตัวเสื้อก็จะมีหกชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของชิ้นระบายแขนนะคะ ก็เอาเจ็ดสิบหกที่เราวัดได้เมื่อกี้นะคะ มาหารสองเนาะ ก็จะได้สามสิบแปด เราจะวัดจากมุมกระดาษด้านบนนะคะ ลงมา สามสิบแปด เซนนะคะ เท่ากับครึ่งหนึ่งที่เราวัดมาจากตัวเสื้อเมื่อกี้นะ วัดเป็นรัศมีออกมานะคะ เหมือนกระโปรงวงกลมนะ และแต่งเส้นวาดให้เป็นวงกลมนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะ ของวงกลม เสร็จแล้วเราเอาสามสิบแปดนะคะ มาหารเฉลี่ยนะคะ ให้ได้สี่ชั้นนะ เฉลี่ยลงตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดนะคะ ให้เป็นวงเนาะ แต่ละชั้นได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวงกลมซ้อนกันสี่ชั้นนะคะ แต่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือหนึ่งในสี่ส่วนนะคะ ของวงกลม เสร็จแล้วเราก็ตัดชิ้นนี้นะคะ ออกมาเลยนะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราเอาส่วนหนึ่งที่เราได้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามาแปะให้มันเป็นวงกลมนะคะ ก็คือเราจะ Copy ออกมาอีกสามส่วนนะคะ ที่เหลือ อ่ะ อันนี้ก็ซ้อนกระดาษเข้าไปนะคะ สามชั้นเนาะ จะได้ Copy ออกมาทีเดียวเลยนะคะ Copy ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กลิ้งนะคะ เส้นแต่ละชั้นที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาต่อกันให้มันเป็นวงกลมนะ ตอนนี้เราได้ระบายวงกลมนะคะ ชั้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ วัดจากจุดกึ่งกลางนะคะ ลงมาสองเซน และวัดออกไปทางด้านซ้ายและด้านขวาข้างละหนึ่งเซน เสร็จแล้วลากเส้นโค้งนะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ หลังจากโค้งแล้วก็ลากเส้นนะคะ เอียงลงไปด้านล่างนะคะ ที่ปลายของตัวชิ้นวงกลมนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆรูปหยดน้ำแบบนี้นะ และตัดส่วนนั้นออกเลย ก็ได้ระบายชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆ Copy ส่วนที่เหลือนะคะ ออกมาทีละชั้นค่ะ เดี๋ยวใช้กระดาษกดรอยเป็นสีฟ้านะคะ จะได้มองเห็นนะว่า Copy ออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงชั้นที่สองนะคะ Copy ออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ตัดได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไป Copy ในชั้นที่สามกันต่อนะคะ Copy ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็ตัดชั้นที่สามออกมาเลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาก๊อปปี้ชิ้นสุดท้ายกัน ก็อย่าลืมนะคะ เราต้องกิ้งไอ้เส้นตรงๆด้านบนออกมาด้วยนะคะ ก็คือเส้นกึ่งกลางนะคะ เส้นกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ที่เราจะกดออกมาด้วย จะเป็นตำแหน่งของไหล่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เราจะเอามาซ้อนทับกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดชิ้นสุดท้ายออกมาได้เลย ได้ครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหลังจากเราเย็บริมเรียบร้อยเนาะ เราจะมาวางซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปวางบนไหล่แบบแยกออกเนาะ แล้วก็วางนะคะ ให้มันยาวมาที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เส้นหลังจากเราโค้งเนี่ยมันอาจจะยาวขึ้นนิดหนึ่งนะคะ เราก็ไปปรับแต่งเอานะคะบนหุ่น อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ